สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้แม่สมหวังพามาดูยาอายุวัฒนะ บอระเพ็ดค่ะ ทานแล้วปึงปังดึงดังนะคะ ดังที่สุดในสุโขทัย ลุงนันเขาเอามาทานนะคะเพื่อนๆ เตะปี๊บดังนะคะ เป็นยาอายุวัฒนะ สูตรลุงนันคนสุโขทัยเขาจะเอามาซอยซอยซอยนะคะ ใบเป็นแบบนี้นะคะ ใบเขาก็ใหญ่เหมือนกันนะคะ รสชาติขมนะคะเพื่อนๆ ก็เอามาซอยซอยซอย แล้วเอาไปโขลกโขลกโขลกใส่มะขามนิดนึง ใส่เกลือนิดนึง ใส่น้ำผึ้งนะคะ คนคนคนปั้นเป็นลูกกลอนทานนะคะ สูตรนี้เป็ดเตะปี๊บดังนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆหามาทานนะคะ ปลูกง่ายนะคะ แม่สมหวังไม่ได้ปลูกนะคะเนี่ย มัดเชือกไว้4-5 เดือนเขาแตกใบเต็มเลยค่ะเพื่อนๆ เลื้อยไปบนต้นมะนาวนะคะ ใบเหมือนใบโพธิ์อะค่ะ เพื่อนๆหามาทานนะคะ เป็นคลิปสั้นๆค่ะ สวัสดีค่ะ